นี่บ้านพวกเธอ
ค่ะ เราอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กจนโต แต่พอมาวันหนึ่ง เราต้องกลายเป็นคนที่บุกรุกบ้านตัวเอง
ถ้านี่คือฝีมือของพ่อเลี้ยงอนันต์ เราก็มีศัตรูคนเดียวกัน ที่ครอบครัวของฉันต้องบ้านแตกสาแหรกขาด ก็เพราะมันคนเดียว
ใช่ ครอบครัวของฉันแตกสลาย เพราะว่าไอ้พ่อเลี้ยงอนันต์มันร่วมมือกับแม่เลี้ยงของฉันฆ่าพ่อ แล้วก็ป้ายความผิดว่าฉันกับน้องเป็นคนทำ
พ่อ
แม่อย่า
นี่มันเกิดอย่างขึ้น
เฮงโทรเรียกตำรวจดิ
ผมไม่ได้ทำ มันมีคนมาแทงพ่อผม มันวิ่งหนีออกไปแล้ว
พยานหลักฐานมันชัดอยู่แล้วรอยนิ้วมือ มันมัดนั่นอยู่แล้วว่าใครเป็นคนทำ
คดีลูกฆ่าป้อจะเอี้ย จะโดนตัดสิทธิ์ในมรดกแม่นกับเจ้าป้อเลี้ยง
คุณเวียงพี่จะเป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์รับมรดกนะ
ได้แล้ว นี่มันอะไร หนังเวียงพิง กินบนเรือนขี้บนหลังคา
ก็เฮาเคยเตือนสู่สองคนแล้วเรื่องขายที่ดินให้ป้อเลี้ยงแต่สู่สองคนมันง่าว <laughs> ก็เลยได้พบจุดจบจะเอี้ย
น้องกับฉันก็กลายเป็นอาชญากร ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆไม่มีบ้านอยู่ บ้านและที่ดินของพ่อ ก็ถูกขายต่อไปให้กับไอ้พ่อเลี้ยงอนันต์
แล้วพวกลูกน้องของเธอล่ะ
สภาพก็ไม่ต่างกัน เกือบทุกคนโดนโกงที่ดินไปทำเหมืองแร่ มรดกปู่ย่าตายายที่เคยถูกสร้างเอาไว้ ก็กลายเป็นของคนอื่น บ้านของเราต้องแตกสลายขาด ขณะที่ครอบครัวไอ้พ่อเลี้ยงอนันต์ มันอยู่อย่างมีความสุข ฉันก็เลยชักจูงพวกมันให้มารวมตัวกัน รอวันแก้แค้นไอ้พ่อเลี้ยงอนันต์
เฮ้ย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 
Bugaboo Inter